ผมก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าอันนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับซึ่งรอบแรกพวกเราก็มาอีกรอบหนึ่งเป็นรอบคัดเลือกของตัวแทนภาคหนึ่งครับซึ่งรอบนี้ก็เป็นรอบชิงชนะเลิศด้วยครับอันดับแรกก็พวกเราพอกซีเองก็ขอสแสดงความดีกับทุกทุกท่านเลยนะครับผมน้องทุกคนที่ได้รับรางวัลนะครับพวกเราก็ดีใจด้วยนะครับส่วนน้องๆคนไหนที่ไม่ได้รับรางวัลไม่เป็นไรนะครับขอให้สู้ต่อไปพวกเราพอกซี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆครับ ก็จร <Hobby> like ิงๆแล้วก <tem> like ็ได้ว่าน้องๆทุกคนมีความสามารถเก่งมากๆเลยครับผมผมก็แอบเห็นผ่านรลฟอยู่บ้าๆเหมือนกันนะครับก็รู้สึกว่าตัวนี้ทุกๆคนมีศักยภาพเพิ่มมากขร้นผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนไทยของเราจริงๆเก่งมากๆเลยนะครับอาจจะขาดแค่การสนับสนุนที่ต้องเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองครับผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ครับอยาฝันอะไรของน้องว่าเออมีฝันอยากเป็นศิลปินหรือเปล่าก็สำหรับคนที่น้องๆทุกคนเลยครับผมที่มีฝันกิมเชื่อว่า กอนที่กายไปไถึงกับผมมุ่งมั่นแล้วก็มีความฉันมีความฝัน,ฝนเติมแพช a s s i o n กับมันเรื่อยๆครับผมแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งต้องเป็นวันของน้องๆทุกคนแน่นอนครับเปิดรุใหม่มาแล้วเจอแฟนเป็นไงบ้างสำหรับพวกเราเป็นไงบ้างเราก็ดีใจมากๆครับผมก็จริงๆก็ชิพานวันนี้คือเป็นงานที่เจอเแฟนเยอะมากๆแล้วก็แบบขอบคุณยูเซอร์ทุกคนที่ให้กำลังใจพวกเรามากขนาดนี้ครับผมดีใจมากที่ แบบเปิดมาแล้วแบบได้พลังงานงาเต็มอิ่มมากๆจริงๆแล้วก็อย่างกรณนวันนี้ก็กลับมาด้วย6หคนเต็ม6คนครบครับผมหรือแบบว่า6คนครบที่ยวเรียกว่าปีที่ผ่านมาคือพวกเรานี่คือแบบะสบมของเร็ทอย่างมากเลยเรารู้สึกเกียรติของคุณแรนดแสนมาก จริงก็เชื่อว่าพวกเราก็กําลังอยู่ในระหว่างการเดินทางเรื่อยๆครับยังไม่เคยคิดว่าพวกเราแบบถึงจุดหมายแล้วหรือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับแต่ว่าระหว่างทางนี้มันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีทุกทุกคนคอยสปอร์ตพวกเรานะครับทั้งยูสเซอร์เองหรือว่าทีมเบื้องหลังทีมงานของพวกเราเองที่แบบตั้งใจกันมากๆก็ปีที่ผ่านมาพวกเราก็สนุกกันมากๆแล้วก็ได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์หลายๆ,ๆอย่างก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายจริงๆครับแล้วก็เชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีของพวกเราทุกคนจีินๆครับจริงใ,ใจไหมก็ควราเริ่มใหญ่ ครับผมก็ yup. ดีใจมากๆครับที่เหมืนอนเราแบบเติบโตกับยูเซอร์ไปด้วยกันครับผมกหวังว่าเขาเครัวเราจะใหญ่กว่านี้แน่นะเพราครับทำน้องชายผมเลยครับแน่นอนแน่นอนเลยด้วยนะผลงานในปีนี้ก็ที่ประกาศไปในปีที่แล้วปลายปีแล้วก็คือพวกเราปีนี้จะมีโซโลครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมส่วนคนอื่นๆก็อาจจะมีมาให้ทุกคนได้ติดตามด้วยแต่ผมไม่ต้ตองผมครับ ตอนปีนี้เป็นยีนตัวใหญ่ยังหนักเลยแม้พวเราเองเราก็กำลังเตรียมพร้อมที่จะปล่อยโซโล่ของเราครับผมก็หกคนหกสีหกสไตล์หกลูกช่างขนมอยากให้ทุกคนรอจิตาจริงๆอยากของพิเศษเดี๋ยวประกาศมีสปอยเล่นเล่นน้อยๆแหละอราจะไม่สปอยเราจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหน ผมว่าเซอร์ไพรส์ไพแน่นอน <Surprise. S 2> เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นโซโล่แรกของพวกเราทั้ง6คนด้วยนะครับแล้วเหมือนพวกเราทุกคนก็จะมีส่วนร่วมกับเพลงโซโล่ของเรามากขึ้นมีส่วนร่วมในการคิดแล้วก็ในการสร้างความเป็นตัวตนของเราผ่านบทเพลงของแต่ละคนเลยซึ่งเอาจริงนะครับพวกเราก็ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรแนะ่ชัดแค่นั้นก็ติดตามเราพิเศษครับน่าจะทยอยอัปเดตเลยเลยแต่ว่าอย่างแต่ว่าอย่างพิการนี่เพิ่งมีพีโซโล่ไปหรือเปล่าฮะอะไรครับนิดหน่อยครับผมก็มีโอกาสครับทางผู้ใหญ่ครับผมก็ได้โอกาสผมได้ร้องเพลงประกอบละครครับประกอบละคร หมาว่าเราจะได้ความ,ปเ,วามเป็นคนในโซโ,โลเดียมแต่ละคนจะออกมาชาัดเจนมากกว่าเดิมใช่ครับก็จะได้เห็นสีของแต่ละคนชัดมากขึ้นครับผมมันจะมีลักสไตล์อื่นเข้าไปในโซโลเดียมของเรานี่ไห,ไม,โโโไหมครับผมเชื่อว่าอ๋อก็เชื่อว่าพักซี่ทุกคนแต่ละคนแบบว่ามีรซนิยมมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันอยู่แล้วอะไรนะครับแล้วก็เชื่อว่ามันเป็นสีสันที่แตกต่างกันไปที่พอมารวมเป็นพักซี่แล้วมันเจ๋งมากแต่คราวนี้เราได้เจาะลึกไปถึงคาแรคเตอร์หรือว่าแบ็กกราวน์ของแต่ละคนจริงๆว่าเฮ้ย เราฟังเพลงอะไรมาเรามีรสนิยมความชอบอะไรยังไงก็จะมาใส่ในโซโล่จริงแต่ว่าอาจจะแบบสับขาหลอกได้อาจจะรับสับขาหลอกได้เขาบอกครับแล้วใครจะสับขาหลอกเยอะสุดฮะอือพี่กันครับพี่กันพี่กันพี่กันครับครับม่เราเอาจริงผมยังไม่รู้ของผมเลยฮะเฮ้ยต้องติดตามต้องติดตามครับสนุกแน่นอนครับกำลังปรุงอยู่ครับกำลังปรุงอยู่สุดท้ายฝากทีหนึ่ มาครับมามิสเตอร์โซเชียลครับผมก็ขอฝากโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มของพวกเราเลยครับคืงเพราะว่าเขซี่ครับผมแล้วก็เรามีเพลงซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะครับตบปากวันแดดเจนครับผมก็ไปฟับางซีรีส์ออนพลตฟอร์มกันแล้วก็คือมีได้ทางยูทูบครับแล้วก็ฝากทำชัยเลนแทสแทกตบปากชัยเลนด้วยครับผมแล้วก็ในอนาคตเราก็จะมีโปรเจกต์โซโล่ก็ฝากติดตามด้วยครับ ครับผมแล้วก็นอกจากนี้นะครับพวกเราก็ยังมีซีรีส์นะครับที่มึงออนแล้วจบไปนะครับกับซีรีส์ My t e m p o น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับผมก็ใดๆก็สามารถรับชมได้แล้วนะครับทางช่อง YouTube ของเรา Proxy นะครับผมก็ไปดูกันเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับ